ใช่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 ต้องให้ธนาคารธนาคารปลายทางพี่ด้วย
เก็บละ
เสียงไอเต็งใช่ไหมนะ
อืม
เออว่า
อุ้ยป้าสองคู่กลัวอะไรไปสิ
นี่เป็นไงเมียมังกรแผงฤทธิ์เว้ย
สองแสน ความฟาง
ไม่กลัวไม่กลัว
เฮ้ยปิดเสียงปิดเสียงเดียว
ป้า
อืม
ปิดเสียงปิดเสียงเพลงสลิกสิก
ป้ามันขอมาสามมือ
ไอ้เหี้ยตาแรกที่กูฟิปแล้วได้เสียว
ป้าป้า
เกเกไปเลย นั่นแหละ ชี่มูโดนว่ะ
ดูก่อน
มูแดกว่าเราสู้แล้วหรือยังเอ้า
อ่ะเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บ
เดี๋ยวเล็บถลอกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูโดนอีกแล้วต้องดูดิโอ้โหเย็ดแม่งไม่ได้มอง
โดนอะไรวะ
ไอ้เหี้ยฟิปไพ่ฟิปไปแหละกูแปดแปดมันถือ เค คิว ไปติดคิงไปสุดท้ายเอ้ยวันนี้เหี้ยจริงว่ะวันนี้ผมวันนี้ผมต้อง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 หยุดแล้วอะ
ไม่สวยอะ
อ่ะวันนี้กูขอจบการเล่นของกูละเดี๋ยวกูใช้เมียเล่นแทนมานี่มานี่มาเล่นของเครื่องปานี่
มาดูดิป้าสู้
นี่นี่นี่ดู
เชิญครับเดี๋ยวเมียมังกรเล่นสัตว์มา เชิญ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 
ไปไหนนะ ชินอเละ
มูย้าย Platinum ลุก
มีแค่หกล้านแล้วนะ
เออช่างแม่ง
พูดจาดีๆดิพูดกับพี่อะน้อง
เทคนิคการเล่นโป๊กเกอร์นะครับพอเราเล่นไม่ได้ต้องเกาะเมียแดกไปมาเกาะเมียเล่นแต่ถ้าเมียโดนก็เลิกกันเย็ดเป็ดวันนี้ทั้งผัวทั้งเมียเลิกไอ้เหี้ย
เก้าอี้นี่ นั่งแบบ ไม่ balance
ถ้าเก้าอี้เล่นแล้วเสียย้ายเปลี่ยนเก้าอี้นั่ง
<laughs> เอาเก้าอี้ไปเผาหมื่นห้า ต้องเปลี่ยนคอมด้วยเปล่า
เฮ้ย อะไรขนาดนั้นเลยเหรอ
ไอเนี่ยเทอะไรก็กิน
เอ้าหวัดดีหวัดดี
อุ้ย เรียกพี่เลี้ยง เรียกพี่เลี้ยงมา
ไอ้เล้งไอ้เล้งไอ้เล้ง
เออเอ๊ะสามสิบบาทไป หกแสนนะบอกแล้วเมียกูว่าของจริงโอ
ได้เอ ได้เอทำเป็นทำเป็นตื่น้ทำเป็นตื่นเต้น
เมื่อกี้พี่บอลมูยกมือไหว้ดิ
เฮียไพ่โคตรเฮียเลยเดี๋ยวเกไปล้านสอง
โอ้ my god ราคาไม่ใช่อ่ะ
โอกาสโดนแดกแล้วที่รัก
ชี้มา
เยี่ยม
กินดิ
ไม่ท้อแต่มุ่งมั่น
ไม่ต้อง ไม่ไม่ต้องตบหัวกูนะ
เย่ จะเล็บพัง
สัตว์เย็ดแม่งมึงแดกกูก่อนเดี๋ยวมึงเจอเมียมังกรไอ้เหี้ยตามไปตามไปมองไปมองซื้อแจ็คพอตดิ
ประสานมาไม่ได้
เราจะ
อ่าได้เรียนได้ได้ยอดเยี่ยมสามสามบิ๊กบายหกแสน เออ โอ้โหนาเฮียนี่อีกแล้ว ล้านสอง
ตามมาตามมา
ออิน โดน โดนแดกแน่นอน
อืมดูก่อน
แดกหมดเลยที่รัก
แอกบทเลี่ยม
ไม่ท้อแต่มุ่งมั่นไอ้สัตว์เมียกูอย่างโหด
มันต้องแบบนี้อีกแล้ว
ตัดนี่มึงดูมึงดูมึงดูเมียกูเล่น
สี่ดูซับ
โอ้ my god สิดูจัง
ไอ้โม่เมื่อกี้มันมีชิปเท่าไหร่วะหกล้านเก้าใช่ไหม
ใช่หกล้านเก้าลงเฟซเลยนะ
เออ ใช่ใช่ทำ
อืม
story หน่อยนี่
สามบิ๊กบอย
ดูดซับ สี่ดูดซับ
อือหือเล่นยังไง
ล้านสอง มันโดดมันไม่โดด
ชิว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  มันโดด
ฉันก็เข้าใจนี่คืออะไรอ่ะไม่ไม่เก็ตเลย ฉันก็เข้าใจ
แสน
เดี๋ยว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 หกแสน คอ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 เสียตังค์ช่างมันเถอะ นำอยู่แล้วไพ่ โดนแดกอะไรเหี้ย อ้อแดก
หน้าแดง
ของดีเหลือเกินเมียกูเนี่ยของดีของดีของดีไม่กองโดดไปทำแกล้งกันเอาเองถ้าเสีย
ของดีแม่กอง
โอ้ยแปดแปดได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
วันนี้ลูกพี่มาแวะเที่ยว
เช็ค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 
หนาว
หกแสนสี่แสนก็ได้ สี่แสนสี่แสนสี่แสน เยี่ยม
เขาเรากินเขาจนเขากลัวหมดแล้ว
นี่ ผมกิฟ <laughs> กินให้กลัวกิน
ลืม มันก็คือ
ไอสัตว์นี่โดนเราไปหลายตามากเลยนะไอ้เฮียเนี่ย
อ่าฮะ
ใช่ใช่ไอ เอส เอเอ็ม
คนมันก็
เนี่ย
สาม big blind สาม
คอ
big blind หกแสน
พอคนอื่นมันก็ไม่ได้กินมันก็โดนเหมือนกัน
แต่บางทีนะมันไม่มีไพ่มันก็นั่นมันก็เล่น เอ
อุ้ย
อขอตบมือดังๆเปี้ยอีกสักทีนะทีเนี้ย
คอ
สีแดง
โดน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 
มาสองคู่แล้ว
มันเป็นมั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 นเป็น two o มันเป็น top pair two over ไงมูเข้าใจปะหรือติด
มันก็
A หรือติด A หรือ Queen นะมันชนะหมดเลยเนอะปะแต่พอดีว่าพอดีว่าไพ่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพอดีว่าไพ่ที่ว่ามันทับกับเราอ่ะมันเสือกเป็นคู่คู่หก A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  คุมไง
อืม
ถ้ามันเป็นคู่หกตัวอื่นอ่ะเมื่อกี้น่ะไพ่โอกาสชนะเราห้าสิบห้าสิบแล้วพี่เห็นไพ่มูรันดีอยู่ก็เลยให้ตามไม่เป็นไรเละอันเนี้ยถ้าตีคืนได้มาสักนิดนึงอ่ะถ้าสิบแปดล้านยี่สิบเลยใช่เลิกวัน
ก็เลิกละ อืม
อืม
นี้วันนี้เอากำไรพอแค่นี้พอ
หมดยังนะน้ำไพ่
pocket มาเลยเฮีย pocket สามอีกใบสามใบ
จะได้คืนจะได้คืนไหม
เดี๋ยวก็ได้แล้วมั้ง ทีนี้แหละ
สามอีกใบ
อุ้ย เนี่ย
นั่นแหละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืม
อย่าเพิ่งโดดอย่าเพิ่งโดดเฮ้ยแต่โดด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 
ต้องโดดแล้วทีนี้
ตอนนี้มีคือมันเหมือนคุยคนละเรื่องเข้าใจอารมณ์ปะกูถึงพยายามบอกมึงว่าแป๊บนึงนะสาม big blind เพราะงั้นเวลาเวลาเล่นแรกๆอ่ะถ้ามึงอยากเรียนรัดวิธีเดียวเลยคือมึงต้องตั้งคำถามถามแล้วคิดตามถามแล้วคิดตามนึกวะแล้วก็เอาไปเอาเอาไปเล่นแต่ถ้าเล่นไปแล้วไม่เหมือนอย่างอย่างอย่างที่กูเล่นมึงค่อยมาถามเฮ้ยเล่นกูเล่นไปแบบเนี้ยทำไมแป๊บนึงนะ
สามมือ ล้านสอง
เดี๋ยวนะ
กี่มือ
สองล้านสองล้าน
สี่บิ๊กบายเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ มาเล่นเองดีกว่านะ โดน
เพราะเพราะไพ่ไพ่คู่ในมือเราหรือว่าฝัดเรา
แพ้ two pair
ใช่ไพ่คู่แพ้
แพ้ two pair ฝั่งแต่เนี่ย
แต่มันก็คอมาสามใบ
เมื่อกี้คอมาเอ้ยที่ที่แรก